พุทธะไม่ช่วยคนที่เอาแต่ขอ พระโอวาทพระอาจารย์จี้กงเมตตา พุทธะช่วยคนที่รู้จักช่วยตัวเอง พุทธะไม่ช่วยคนที่เอาแต่ขอ เอาแต่รอ แล้วไม่ทำอะไร นั่นไม่ใช่พุทธะที่แท้จริง มีพุทธะที่ไหน ให้กับคนที่งอมืองอเท้า อย่างนี้ไม่ใช่พุทธะ พุทธะที่แท้จริงต้องให้เขาเติบโตเข้มแข็งและยืนหยัดด้วยตัวเอง ฉะนั้นอาจารย์จะต้องปั้นให้ศิษย์ยืนได้ด้วยตัวเอง ถ้าจะนั่งก็ต้องนั่งด้วยตัวเอง ไม่ใช่เพราะอาจารย์ใช่ไหม อาจารย์ถามคำถามง่ายๆ ถ้าตอบได้ได้นั่ง ถ้าไม่ได้ก็ยืนดีไหม ทุกคนต้องช่วยตัวเองนะ แต่อีกแบบหนึ่ง ถ้าช่วยตัวเองได้แล้ว เราเปลี่ยนใจไม่ช่วยตัวเอง ไปช่วยคนอื่นก็ดีนะ อาจารย์ถามว่าเราอยู่ในโลกอะไรทำให้เราสบายใจสุขใจ ความดี ถ้าอย่างนั้นศิษย์คงทำดีบ่อยๆ ไม่แอบทำผิดศีลใช่ไหม การปล่อยวาง ถ้าปล่อยวางตั้งแต่เมื่อวานก็มีความสุขแล้ว เพิ่งจะมาปล่อยวันนี้ช้าไปหน่อยแล้ว ถ้าปล่อยความยึดมั่น ความคิด เราก็คงมีความสุขตั้งแต่วันแรกแล้วใช่ไหม คนที่ตอบจะนั่งไหม ให้ตัวเองนั่งหรือให้เพื่อนนั่ง ให้เพื่อนนั่งเป็นเพื่อน เข้าใจพูดนะ แต่โชคดีไม่มาบ่อยๆ ต้องมีคนได้และมีคนเสียสละ แล้วความจริงเป็นอย่างนี้นะ ไม่มีใครดีแล้ว โชคดีต้องมีคนหนึ่งได้ดีและอีกคนต้องยอมเสียสละความดี แล้วความดีนั้นจะยิ่งใหญ่ อาจารย์บอกว่าเราอยู่ในโลกมนุษย์ทุกคน อยากแสวงหาความสบายใจ อยากแสวงหาความสุขถูกไหม แต่อาจารย์ถามจริงๆ ตั้งแต่ศิษย์แสวงหามา ไม่ว่าจะเงินทอง ไม่ว่าจะรถ ไม่ว่าจะเกียรติยศ ไม่ว่าจะชื่อเสียง ไม่ว่าจะคนรัก ไม่ว่าจะลูก ไม่ว่าจะทรัพย์สิน ไม่ว่าจะบ้านที่ศิษย์หามา ทำให้ศิษย์สบายใจไหม ทำให้ศิษย์สุขใจไหม มนุษย์พยายามหาความสบายใจ หาความสุขใจ อย่างแรกที่ชอบหาคือ คิดว่ามีเงินแล้วจะสบาย คิดว่ามีสามีแล้วจะสบาย คิดว่ามีภรรยาแล้วจะสบาย แล้วสบายไหม คิดว่ามีเงินแล้วสบายใจ ไม่สบายแล้วหาทำไมทุกวัน คิดว่ามีเงินแล้วจะสบายใจ ถามจริงๆเงินอยู่ในกระเป๋ามันเคยทำให้สบายใจสักวันหนึ่งไหม มีแป๊บเดียวแป๊บหนึ่งก็หาอีกแล้วถูกไหม ตอนนี้อะไรทำให้สบายใจ คิดไปไกลสุดกูลืมตัวเองว่า ตอนนี้ขาแข็งแล้วอาจารย์ สิ่งที่จะทำให้สบายใจที่สุดคือ เก้าอี้ บางทีความสุขใจความสบายใจเราคิดว่าต้องมีนั่นมีนู่นเป็นนี่เป็นโน่น กว่าจะเดินไปแทบตาย มีเสร็จแล้วสบายไหม บางทีธรรมดาอย่างนี้ดีแล้วใช่ไหม เอาง่ายๆเหมือนศิษย์เคยคิดว่าอยู่กับตัวเอง ไม่เคยมีความสุข ไม่เคยมีความสบายใจ ไปหาสามีอีกสักคนหนึ่งดีไหมเนาะ แล้วมันจะสุขขึ้น สบายใจขึ้นใช่ไหม เราไม่เคยพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีตอนนี้ เหมือนอาจารย์บอกว่า โอ้โห อาจารย์ ตัวเตี้ย อาจารย์อยากไปต่อกระดูกให้ตัวเองสูง อาจารย์ตาตี่ อาจารย์อยากทำตาสองชั้น อาจารย์ผมหงอก อาจารย์อยากเปลี่ยนเป็นผมสีทอง แล้วถ้าอาจารย์ไม่เปลี่ยน อาจารย์จะทุกข์ไหม ทุกข์เพราะอาจารย์ไม่ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็น อาจารย์จะมีสุขไหม ไม่สุข เพราะอาจารย์ไม่ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองมี ฉะนั้นถ้าศิษย์อยากหาความสบายใจ ศิษย์อยากหาความสุขใจ อาจารย์บอกง่ายๆ ธรรมดา แค่นี้ก็ดีแล้ว แค่นี้ก็ดีแล้ว ดังมีคำกล่าวคำว่า รู้พอพบสุข ไม่เคยพอก็ไม่มีวันสุขจริงไหม เหมือนถ้าศิษย์บอกว่า อาจารย์มันต้องหาเงินเยอะๆสิ มีเงินเยอะมีสุขใช่ไหม ไม่ใช่ หรือมีเงินเยอะๆมีสุข ความสุขมันก็จะเพิ่มพูนตามเงินนั้นด้วย ส่วนใหญ่จะคิดอย่างนี้ มีเงินเยอะๆ ความสุขมันก็จะเพิ่มขึ้นเยอะๆ แต่ศิษย์เคยคิดไหมว่า พอมัวมุ่งไปเรื่องเงิน เราลืมใส่ใจคนรอบข้างหรือเปล่า อย่างที่ศิษย์เคยเห็น พ่อแม่มุ่งหาเงินให้ลูก แต่ลืมดูลูกว่าเป็นอย่างไร ลูกสบายดีไหม มัวแต่มุ่งหาเงิน ลืมให้เวลาลูก ตัวเองหรือเปล่า มัวแต่มุ่งหาเงินจนกดขี่ข่มเหงผู้อื่นเพื่อที่จะได้เงินหรือเปล่า มัวแต่หวังจะต้องมีเงินจนกลายเป็นคนผิดศีลหรือขาดธรรมหรือเปล่า ฉะนั้นเงินหรือคือความสุข ถ้าได้เงินมา แต่ทุจริตฉ้อโกง เอาเปรียบกินแรงคนอื่น ฉะนั้นอาจารย์อยากถามศิษย์ว่า อะไรคือความสุขที่แท้จริง ธรรมะอะไรที่คนเรียนรู้ธรรมะ พึงมีและนำไปปฏิบัติ ตอบอาจารย์ได้ไหม อยากมีความสบายใจ มีความสุข แต่เอาธรรมะอะไรมาใช้ ตอบได้ดีนะ แต่จะใช้คำตอบนี้กับทุกคำถามไม่ได้ พอดีก็เป็นปัจจัยที่จะมีสุข พอบ้างแล้วยัง อายุมากขนาดนี้ยังไม่พออีกหรือยังหาอีกนะ สังขารจะไม่ไหวแล้วนะ ถือไม้ตะพดแล้วนะ ไม่ต้องห่วงลูกหลานหรอก ถ้าทำได้ดี เดี๋ยวลูกหลานก็หากินเอง ไปมาหาให้ลูกหลานพอถึงเวลาลูกหลานงอมือ แม่ขอเงิน พ่อขอเงิน ฉะนั้นถ้าศิษย์อยากเรียนรู้ว่าทำอย่างไรเราจึงจะสบาย จะต้องทำอย่างไรเราถึงจะสุขใจ พระพุทธสอนไว้ว่า ละปัญหาได้ ละทิฏฐิได้ ละมานะ หลงตัวเอง อหังการ ลำพองชูคอ พองตัว พองคนได้ ไปอยู่ที่ไหนก็มีความสุข แต่มนุษย์ไม่ใช่ไปอยู่กับใคร ก็คิดว่าฉันจะได้อะไรจากเขานะ ไปอยู่กับใคร ฉันแน่นะ มีใครจะแน่กว่าฉัน แล้วไปอยู่กับคนอื่น มีใครนอบน้อม มีไหม ไม่มี แน่มาจากไหน ฉันก็แน่เหมือนกันนะ รู้เสียบ้างใครเป็นใคร ถ้าอยากอยู่ไหนมีความสุข อยากอยู่ไหนสบายใจ ต้องลดทิฏฐิ ต้องลดความยึดมั่นถือมั่นในตัวเอง ต้องปล่อยวาง ไม่เช่นนั้นแล้วไปอยู่กับใครก็ต้องมีเรื่องทุกวัน หรือแม้อยู่กับตัวเองก็ยังหาเรื่องให้กับตัวเอง ไม่สบายใจได้เลย เช่น คิดว่าวันนี้ไม่ได้เงินจากใครเลย ไม่ได้นินทาใครเลย รู้สึกคันปากยุบยิบเลย แล้วศิษย์รู้ไหมว่า ถ้าศิษย์เข้าใจความสบายใจ เข้าใจความสุขใจที่แท้จริงได้ ศิษย์จะสามารถดับทุกข์ทั้งมวลในโลกนี้ได้ แล้วอะไรคือหัวใจแห่งธรรม ที่เรียนรู้แล้วจะทำให้เราพบความสุข พบความสบายใจ แล้วดับทุกข์ได้สิ้นเชิง อาจารย์บอกว่าคำตอบที่แท้จริงที่จะทำให้เราอยู่บนโลกและเป็นหัวใจของการดับทุกข์และอยู่บนโลกอย่างมีความสุขและสบายใจคือ ละความยึดมั่นถือมั่น ซึ่งเป็นหัวใจและแก่นแท้ของการดับทุกข์ได้สิ้นเชิง ใครว่าเรามาถือสาไหม แล้วทุกข์ไหม หาเงินมาได้ไม่ได้เป็นไรไหม เมื่อไม่ถือก็ไม่ทุกข์ แต่ถ้าหาเงินมาไม่ได้แล้วถือเมื่อไหร่ก็ทุกข์เมื่อนั้น มีแฟนยึดไหม ถ้าเราไม่ยึดยอมรับสิ่งที่เป็น ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น ทำด้วยกำลังเต็มที่ ไม่ผิดศีลไม่ขาดธรรม ไม่อายฟ้าไม่อายดิน ไม่โกหกตระบัดสัตย์ผู้คน ทำสิ่งที่สุดแล้ว อะไรจะเกิดก็แค่ยอมรับแล้วเราจะทุกข์อะไร สิทธิ์ แต่มนุษย์ไม่ใช่ มีลูกก็ทุกข์เพราะลูก มีเงินก็ทุกข์เพราะเงิน มีผมก็ทุกข์เพราะผม มีเสื้อก็ทุกข์เพราะเสื้อ มีทุกอย่างทุกๆอย่างเลย จริงไหม เพราะอะไร เพราะยึดถูกไหม ฉะนั้นธรรมะจึงสอนว่า แค่รู้ใช้ถึงที่สุด ก็แค่ปล่อยวางและคืนเขาไป ศิษย์อาจารย์ขอไม่ใช่คำว่าปล่อยวาง ให้ใช้คำว่า ละความยึดมั่นถือมั่น ตอกเข้าไปในจิตใจ เพราะศิษย์มักจะพูดว่า ปล่อยวาง แล้วพอถึงเวลาก็ไม่ดูแลสามีและลูก จะไปห้องพระอย่างเดียวอย่างนี้ไม่ได้ ศิษย์ต้องรับผิดชอบหน้าที่ให้ดีที่สุด ไม่ทิ้ง ไม่ใช่ทอดทิ้งไม่ถูกนะ เดี๋ยวคิดว่าอาจารย์จี้กงสอนที่ถูกคือละความยึดมั่นถือมั่น แต่รับผิดชอบหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด ถึงเวลาก็ต้องวางแล้วไปทำอย่างอื่นที่มีประโยชน์ อะไรอะไรก็ปล่อยวาง ปล่อยแล้ว วางแล้ว เลยกลายเป็นไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่อย่างนั้นไม่ได้ ต้องทำอย่างไรจะต้องระวังความยึดมั่นถือมั่น ความห่วงความกังวล อย่างที่อาจารย์ชอบพูด หัวอกความเป็นพ่อเป็นแม่ มันก็ต้องห่วงลูก กลัวลูกจะเจ็บ กลัวลูกจะลำบาก กลัวลูกจะไม่มีกิน ที่กลัวคือแช่งลูกตลอดเลยจริงไหม ก็พ่อแม่วาจาศักดิ์สิทธิ์ แล้วที่คิดศักดิ์สิทธิ์ไหม แล้วคิดดีไหม แช่งลูกตลอดเลย แล้วมันจะดีไหม ฉะนั้นไปไหนก็ต้องคิดว่าลูกต้องปลอดภัย ฉะนั้นถ้าจะคิดก็ต้องคิดให้ลูกคิดอย่างไปในทางบุญ ศิษย์เคยได้ยินคำพูดคำหนึ่งว่า คนทุกคนปรารถนาโชควาสนาที่ดีใช่ไหม เหมือนเราเกิดมา เราอยากโชคดีไหม อยากวาสนาดีไหม ใครๆก็อยากโชคดี วาสนาดี แล้วศิษย์เคยได้ยินไหมว่า ถ้าคนเกิดมาโชคดีแล้ว ใจยังคิดดี ปฏิบัติก็ยังปฏิบัติดี ศิษย์เชื่อไหมว่าคนเช่นนี้เขาเรียกว่า คนมั่งมีสีสุข แต่ในทางอีกทางหนึ่ง ถ้าเราเกิดมาชะตาไม่ดี แต่เราคิดดีตลอด เราใฝ่ดีตลอด แม้ชะตามันจะเกิดไม่ดี เชื่อไหมว่าแม้จะขัดสน แม้จะอับจน แม้จะเจ็บปวด ก็หัวเราะได้จริงไหม แต่ศิษย์อาจารย์ชะตาไม่ดี ยังคิดไม่ดี แถมยังทำไม่ดีอีก คนที่ทำเช่นนี้ช่างอาภัพนักแล ฉะนั้นชะตาไม่ดี คิดดีแล้วทำดีจนถึงที่สุด ศิษย์จะหัวเราะได้แม้เจ็บ ศิษย์จะหัวเราะได้และมีความสุขได้แม้สูญเสีย ศิษย์อาจบอกว่าอาจารย์มันทำยากนะ เดี๋ยวอาจารย์จะบอกวิธีสนใจไหม แต่อาจารย์ก็ต้องบอกอย่างหนึ่ง คนบางคนน่าเสียดาย เกิดมาชะตาดีแต่ชอบคิดร้าย วาสนาดีแต่ชอบทำผิด ศิษย์เอ๋ย คนเช่นนี้แม้จะมีทรัพย์สินพรั่งพร้อม แต่เชื่อไหมว่าเขาไม่มีวันมีความสุขเพราะใจมันอคติว่าไม่เอา ไม่พอ ไม่ดี ใช่ไหม เคยเห็นลูกที่มีทุกอย่างพร้อมแล้วเราก็เลี้ยงตามใจไหม เขาเป็นอย่างไรเท่าไหร่ก็ไม่ยอมใช่หรือไม่ ฉะนั้นอาจารย์ขออนุโลมว่า แม้ศิษย์ของอาจารย์จะเป็นคนโชคไม่ดีวาสนาไม่ดี แต่อาจารย์ขออนุโลมว่า จงเป็นคนที่จิตคิดดีใฝ่ทำดีไม่ย่อท้อ และรู้จักสำนึกขอขมากรรมเพื่อเปลี่ยนแปลงชะตากรรม จากหลังมือให้เป็นหน้ามือ จากร้ายให้เป็นดี ด้วยจิตใจที่ใฝ่ดีทำดี ฉะนั้นไม่ว่าเจออะไรคิดให้สูง มองให้พ้น อย่าเอาตัวเองจมอยู่กับความทุกข์ที่ไม่น่าจะทุกข์เลยได้หรือไม่ เรามารู้จักความทุกข์กันหน่อย ความทุกข์น่ากลัวไหม ความทุกข์น่ารักนะศิษย์ ถ้าไม่มีทุกข์ศิษย์ไม่มีวันโต ทำไมอาจารย์จึงอยากให้ศิษย์เข้าใจคำว่าทุกข์ก่อน เพราะศิษย์เข้าใจคำว่าทุกข์ ศิษย์จะรู้ว่าจริงๆแล้วทุกข์ไม่น่ากลัว แต่ทุกข์ทำให้เราเติบโตและเข้าใจชีวิต เหมือนอาจารย์ถามว่า ตอนเด็กๆใครยืนได้เลยตั้งแต่เด็ก ต้องล้มก่อนใช่ไหม ต้องคลานก่อนใช่ไหม แล้วเราต้องพยายามยืน ทุกกี่ครั้งกว่าจะยืนได้ใช่หรือไม่ เราคลานแล้วเป็นอย่างไร เราทุกข์เพราะคลานนานแล้วใช่ไหม ตอนนี้เราอยากจะยืนใช่ไหม ฉะนั้นถ้าไม่มีความทุกข์เพราะการคลาน ศิษย์จะยืนเป็นไหม ถ้าไม่มีความทุกข์เพราะความเจ็บ ศิษย์จะแข็งแรงไหม ใช่หรือไม่ ถ้าไม่มีความทุกข์เพราะความเจ็บปวด ศิษย์จะรู้ไหมอะไรคือความสุข ถ้าไม่มีความทุกข์เพราะความสูญเสีย ศิษย์จะรู้ไหมว่าอะไรคือสิ่งที่มีค่า ใช่ไหม ฉะนั้นทุกข์น่าเกลียด หรือทุกข์น่ารัก จริงไหม เอาแต่อคติกับความทุกข์ เอาแต่เกลียดความทุกข์ ลองหันไปมองสิ ถ้าไม่มีความทุกข์ก็ไม่มีเราในวันนี้ เหมือนวันนี้ถ้าไม่ยืน จนทุกข์ขาแข็งจะรู้จักคำว่านั่งเป็นไหม ฉะนั้นความทุกข์คือสิ่งที่เลวร้ายหรือ น่ารักจะตายใช่หรือไม่ ถ้าไม่มีทุกข์ศิษย์นั่งจนเมื่อยศิษย์จะรู้จักคำว่ายืนเป็นไหม เมื่อสักครู่ใครตอบอาจารย์ อาจารย์ให้รางวัลเอาไหม แต่ถ้ารับแอปเปิลจากอาจารย์ แอปเปิลนี้กินแล้วมีทุกข์จะเอาไหม เอาไปตั้งโชว์ไว้มันก็ไม่มีประโยชน์ เอามาโขกหัวตัวเองก็โง่เปล่าๆ ฉะนั้นเอาไปทำอะไร มันก็ได้บุญแก่ตัวเอง รู้จักเอาไปแบ่งปันสิ มันได้บุญที่ยิ่งใหญ่ มันได้บุญที่กว้างไกลกว่านะ ฉะนั้นอาจารย์ให้แอปเปิลไม่ใช่ให้ตัวเอง ไม่ใช่ให้ศิษย์ แต่รู้จักให้ศิษย์เอาไปให้ต่อ ถ้าเราไม่ยินดียินร้าย ความทุกข์ก็ไม่ใช่สิ่งน่ากลัว แต่ไปให้ใครดีจะได้ประโยชน์ และเกิดบุญกว้างไกลจะทำให้เรามีความกตัญญูรู้คุณ อาจารย์ถามหน่อยว่าถ้าแอปเปิลนี้ทำให้เป็นทุกข์ แต่ต้นเหตุแห่งทุกข์ที่แท้จริงมันอยู่ที่ไหน อยู่ที่ใจของเรา ถ้าเราคิดว่าเป็นทุกข์เราก็ทุกข์ ถ้าเราคิดว่าตรงนั้นมันสุขเราก็สุขได้ ต้นเหตุแห่งความทุกข์ล้วนมาจากใจที่เราไปยึดมั่น แอปเปิลนี้จะเป็นทุกข์ใช่ไหม ไม่ทุกข์แน่ถ้าได้ไป แต่ถ้าไม่ได้ไปเป็นทุกข์แน่ใช่ไหม ฉะนั้นถ้าไม่ยึดแอปเปิลมันก็ไม่ทุกข์ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นทุกข์ เรามีทุกข์เพราะเราไม่ยอมละวางจากความยึดมั่นถือมั่น ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็รักษาใจตัวเองให้ดี เพราะในร้ายมันก็มีดี ในดีมันก็มีร้าย อยู่ที่เราจะมองด้านไหนนะ ศิษย์ช่วยปรบมือให้กำลังใจกับคนที่กลับมา เข้มแข็งได้แล้ว เริ่มต้นทำวันนี้ให้ดีด้วยหัวใจที่เข้มแข็งและกล้ายอมรับความจริงของชีวิต อาจารย์ถามหน่อย อยากถามคนในโลกสิ มีใครไม่สูญเสีย มีใครไม่พลัดพราก แต่สิ่งที่จะทำให้พ้นทุกข์ได้ก็คือ หัวใจที่เข้มแข็ง อยากสร้างบาปให้ตัวเองด้วยการซ้ำเติมตัวเองให้ทุกข์ไม่จบสิ้น โลภทำให้เกิดทุกข์ เหมือนตอนนี้โลภอยากได้แอปเปิล ความโลภจะไม่ให้เกิดทุกข์ก็ต่อเมื่อถ้าเราอยากแล้ว ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ดี แอปเปิลนี้จะเป็นทุกข์หรือเป็นสุขมันต้องอยู่ที่ตัวศิษย์ว่า ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ดี ใครจะได้ก็ดี ฉันไม่ได้ก็ดี ยอมเป็นคนแพ้บ้าง เพื่อทำให้ผู้อื่นมีความสุข ศิษย์เอ๋ย ถ้าศิษย์รู้ว่าแก่นแท้ของความทุกข์คือใจ ใจอะไร ความรัก ความหลง ทำให้เกิดทุกข์ แต่อาจารย์จะบอกให้ว่า จริงๆแล้วความรักความหลงมันไม่ทุกข์หรอก ถ้าตัวตนมันไม่ยึดถือและตกเป็นทาสกิเลส ฉันรักเขานะ ฉันเกลียดเขานะ แต่ถ้าฉันออก แต่ถ้าตัดฉันออกไป รักโลภโกรธ ทำให้ใครทุกข์ เพราะมีตัวตนที่ตกเป็นทาสของกิเลสอารมณ์ มันเลยทำให้ทุกข์ จริงๆแล้วพุทธะเคยสอนว่า รักโลภโกรธไม่เคยทำให้ทุกข์ แต่คนที่พยายามจะมีรักโลภโกรธ อย่างขาดสติและไม่รู้จักธรรมะ ไม่รู้จักยั้งคิด คนนั้นแหละจะทุกข์เพราะตัวเอง ฉะนั้นไม่มีตัวตนจะมีรักเกิดได้อย่างไร ไม่มีความยินดีในตนจะมีความชอบพอได้อย่างไร ไม่มีความเกลียด ไม่มีความไม่ชอบ จะมีความเกลียดโมโหขึ้นได้อย่างไร เกลียดโมโหเพราะเกิดจากการมีตัวตนที่ยึดถือที่เรียกว่าตัณหา แล้วกลายเป็นทิฏฐิ และกลายเป็นมานะ แล้วทำให้ชีวิตไม่เคยมีความสุข ฉะนั้นถอนตัวเองแล้วไม่ตกเป็นทาสอารมณ์ได้เมื่อไหร่ ชีวิตก็พ้นทุกข์ อาจารย์บอกหลายครั้งแล้ว ความโลภ ความโกรธ ความหลง เวลามันมาเราไม่จำเป็นต้องตามมันไป แล้วเวลามาปล่อยให้อยู่อย่างนั้นไม่ต้องตามมันไป เชื่อไหม ความโลภโกรธหลงก็จะอาย แล้วก็จะจากไปเอง แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเติมเชื้อมัน เราเติมความคิด เราปรุงแต่งมัน รักหน่อยก็ดีนะอาจารย์ เกลียดหน่อยก็ดีนะอาจารย์ ก็มันนิสัยไม่ดี ขอเกลียดหน่อยเถอะใช่ไหม พอเราไปให้ค่าไปให้พลัง มันก็เลยคุกรุ่นอยู่ในตัว แต่ถ้ามันมาแล้วเราไม่เอา ไม่รัก ไม่เกลียด ฉันจะแค่นี้ เท่านี้เฉยๆ เราจะทุกข์ไหม เราเคยรู้ทันถึงขนาดนี้ไหม ความไม่รู้จักพอทำให้เราเป็นทุกข์ใช่ไหม แล้วเมื่อไหร่จะพอ อาจารย์ช่วยบอกสูตรหน่อยสิว่าทำอย่างไรมันถึงจะพอ แล้วมันจะได้สุขสักที อยากรู้สูตรนี้ไหม ศิษย์เอ๋ย มนุษย์ทุกคนก็อยากพอนะ อยากพอจะได้มีสุขสักทีใช่ไหม แล้วทำอย่างไรล่ะ ง่ายๆ อาจารย์อยากถาม เวลาเราจะดับทุกข์ มันต้องแก้ที่ใจ เพราะใจเป็นต้นเหตุแห่งทุกข์ทั้งมวล ถ้ามองใจตัวเองออกก็มองใจผู้อื่นได้ ถ้าเห็นใจตัวเองได้ก็จะเห็นใจผู้อื่นได้ เพราะใจคนมีธรรมชาติเหมือนกัน ธรรมชาติของใจคนมีอันหนึ่งที่เหมือนกันคือ ชอบคน เมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่า มนุษย์ทุกข์เพราะต้นเหตุมาจากใจใช่ไหม ฉะนั้นใจของทุกคนมีธรรมชาติเหมือนกัน ฉะนั้นถ้าเราอ่านใจตัวเองได้ เราก็จะอ่านใจผู้อื่นได้ ถ้าเราบอกใจตัวเองได้ว่าใจเราเป็นอย่างไร เราก็จะบอกใจคนอื่นได้ เพราะเรามีพื้นฐานเหมือนๆกัน ถามหน่อยว่าใจของเราทุกคนชอบมิตรหรือชอบศัตรู ชอบคนด่าหรือชอบคนชม ชอบคนยิ้มหรือชอบคนหน้าบึ้ง ถ้าศิษย์เอาใจไปใช้ในผู้คนศิษย์จะทุกข์ไหม เจอใครก็ยิ้ม แล้วทุกวันนี้ยิ้มหรือบูด ฉะนั้นอยากสุขต้องรู้จักยิ้ม ไหนยิ้มหวานๆสิ เหมือนจีบสาว เอาหน้าบูดไปหาสาวมาไหม ทำงานหน้าบูดใครอยากจ้างไหม ฉะนั้นถ้าศิษย์เอาใจนี้ไปใช้ในการดำเนินชีวิต เราจะทุกข์ไหม อาจารย์ถามหน่อยใจของคนโดยทั่วไป ชอบคนเอาเปรียบไหม ชอบคนแช่งชักไหม ชอบคนโมโหร้ายไหม ที่อาจารย์พูดมาศิษย์เป็นทางนั้นเลยใช่ไหม ฉะนั้นถ้าเรารู้จักใจของความความเป็นคน เราจะไม่เข้าใจ ใจของผู้คนหรือ ง่ายๆนะศิษย์ไม่มีใครชอบคนโลภเหมือนกัน ถ้าศิษย์รู้จักพอ ศิษย์เอาแต่เรียกร้องแฟนดีกว่านี้หน่อยสิ เพื่อนดีกว่านี้หน่อยสิ ศิษย์ไม่เคยพอใคร อยากรักศิษย์ใครอยากรู้ ใกล้ศิษย์ใจมนุษย์เหมือนเหมือนกัน ฉะนั้นถ้าบอกใจตัวเองได้ว่าใจตัวเองเป็นอย่างไร ศิษย์ก็มองใจผู้อื่นได้ ถ้าศิษย์เข้าใจว่าใจตัวเองไม่ชอบอะไร แล้วศิษย์ก็เอาใจตัวนั้นไปปฏิบัติกับผู้อื่น ศิษย์ก็จะไม่สามารถบังเกิดความทุกข์ได้จริงไหม ใครชอบให้ศิษย์ไปชี้หน้าด่า ใครชอบให้ศิษย์โกง ไม่โกง ไม่โกรธ ไม่ผิดศีล ฉะนั้นถ้าเราเข้าใจใจแห่งแท้จริง เราก็จะสามารถพ้นทุกข์ได้